ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในเช้าวันอังคารนะครับวันนี้ สิบหก ธันวาคมครับก็ชาวหวยก็คงเริงร่าแต่ชาวหุ้นจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องติดตามกันนะครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงตลาดหุ้นไทยก็จะเปิดทำการซื้อขายไปดูภาพของการลงทุนต่างประเทศกันก่อนนะครับก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ที่ตลาดสหรัฐนะครับดัชนีก็แกว่งตัวผันผวนดัชนีขึ้นไปทำสูงสุดของวันนี่บวกขึ้นไปเกินร้อยจุดนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดของวันนี่ก็ลบเกินร้อยจุดเช่นกันนะครับก็แสดงว่านักลงทุนเองก็คงจะยังไม่ชัดเจนนะครับว่าทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างไรก็ตามก็ปิดตลาดดัชนีก็ปรับลดลงโดยทั่วหน้านะครับดาวโจนส์ปิดตลาดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดแปดสี่ จุดนะครับลบไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จุดครับ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่ NASDAQ ก็ปรับลดลงไป สี่สิบแปดจุดสี่สี่ จุด หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลุด สองพัน จุดนะครับมาปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบเก้าจุดหกสาม จุดลบไป สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ จุด ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เรื่องของราคาน้ำมันนะครับก็ยังเป็นตัวที่ไปกดดันหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็ฉุดดัชนีลงนะครับส่วนของยุโรปเองเปิดตลาดส่วนใหญ่แล้วแม้ว่าจะอยู่ในกรอบแคบแต่ว่าก็อยู่ในแดนบวกมาโดยตลอดนะครับคงจะมีเพียงช่วงท้ายตลาดนะครับถ้าเราไปดูเส้นกราฟก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าช่วงท้ายตลาดก่อนที่จะปิดทำการซื้อขายประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับมีแรงเทขายทำให้ดัชนีไหลรูดลงมานะครับดัคเยอรมันกับฝรั่งเศสนี่ลบลงไปเกิน สองเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับก็ฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนะครับลบไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง จุดครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ดัค นะครับซึ่งก็หลุด หนึ่งหมื่น จุดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับยังลบต่อไปอีก สองร้อยหกสิบ จุดจุดครับ สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ก็ลบไป หนึ่งร้อยสามจุดห้าห้า จุดครับ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วสถานการณ์ที่ยังเป็นปัจจัยหลักอยู่ก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะครับเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับลดลงก็ฉุดหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็หุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งหลายก็ยังร่วงตามอยู่ด้วยนะครับแต่แล้วก็ตามครับเนื่องจากว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลงไปหนักแล้วนะครับก็พยายามจะ rebound แต่ว่าช่วงท้ายตลาดหนึ่งชั่วโมงที่ว่าร่วงลงหนักนะครับเป็นเพราะว่านักลงทุนเองตกใจกับกรณีที่เกิดขึ้นที่ซิดนีย์นะครับเพราะว่าตำรวจเองก็ตัดสินใจเข้ายุติการการจับตัวประกันนะครับโดยชาร์จเข้าไปแล้วก็วิสามัญคนร้ายแต่ว่ามีตัวประกันเสียชีวิตไปด้วยสองคนแล้วก็มีบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งนะครับยุโรปเองถือว่าเป็นเป้าหมายของการถูกถูกผู้ก่อการร้ายที่จะเข้ามาก่อเหตุด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตกใจต่อข่าวนี้ก็ทำให้เกิดแรงเทขายจนกระทั่งหุ้นเนี่ยร่วงลงไปต่ำเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้มาดูกันนะครับช่วงประมาณ เก้านาฬิกานะครับก็ถือว่าภาพก็ยังปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยนิเคอิ ช่วง เก้านาฬิกานี้ลบอยู่ สองจุดสี่สาม จุดนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับห่างเสงลบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดศูนย์ห้า จุดครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์สิงคโปร์ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ จุดครับ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับฟิลิปปินส์ก็ลบ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเจ็ด จุดก็ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่อินโดนีเซียนะครับก็ลบ สี่สิบสามจุดสามศูนย์ จุด ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ดู ในขณะนี้นี่ช่วง เก้านาฬิกาก็มีเพียงเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับที่ยังบวกอยู่ได้เล็กน้อยครับจุดนะครับส่วนที่เหลือนั้นก็ปรับตัวลดลงกันหมดส่วนหุ้นไทยครับเมื่อวานนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันที่ ต้องเรียกว่าเป็น Black Monday สำหรับตลาดหุ้นไทยก็อาจจะเรียกอย่างนั้นได้นะครับเพราะว่าดัชนีจุดต่ำสุดของวันนะครับเราดูกันนะครับช่วงประมาณสักบ่ายสาม บ่ายสามครึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นอยู่ประมาณสักสิบนาทีนี่หุ้นลงไปจุดต่ำสุดของวันนี่ลบไปถึง หนึ่งร้อย สามสิบแปดจุดเก้าหก จุดนะครับก่อนที่ปิดตลาดก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมานะครับปรับตัวลดลงไปเพียง สามสิบหกจุดสี่หก จุด สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่เก้า จุดนะดัชนี เซ็ต Index เมื่อวานที่ปิดตลาดมูลค่าการซื้อขายนี่เป็นประวัติการเลยนะครับ หนึ่งแสนสองพันหกร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับส่วนวันนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรครับไปติดตามได้จากคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลท่านผู้ชมครับผม
ครับวันนี้ยังไงดีครับ
ครับ ทางไทยพาณิชย์มองว่าให้ยืนอยู่ระดับหนึ่งสี่ ศูนย์ให้ได้ก่อนนะครับ
อืม
ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยมีสองจุดครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อย ผู้เก็งกำไรให้เลิกการลงทุนนะครับส่วนพวกที่เป็นลักษณะอาจจะถือจะซื้อเพื่อทยอยรับเนี่ยรอลงข้างล่างครับ
ครับ อืม
ตลาดจะมีความแข็งแรงมากก็คือเมื่อขึ้นไปยืนเหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดได้
อืม
นะครับวันนี้ยังไงก็ตามเนี่ยให้ระมัดระวังเพิ่มการ สำหรับการลงทุนให้ระมัดระวังให้มากนะครับวันนี้ทางไทยพาณิชย์เอาหุ้น
ครับ
คิว เฮาส์ มาเรียนแนะนำให้ลงทุนครับเพราะว่า พี อี อยู่ระดับ สี่จุดเจ็ด เท่า Book Value อยู่ที่ P ต่อ Book Value อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่าเท่านั้นเองกำไรมีลักษณะของการมีโอกาสการเติบโตมากนะครับเพราะว่าจะขายสินทรัพย์จากโฮมโปรออกนะครับจะทำให้ตัว คิว เฮาส์ เนี่ยมีกำไรเพิ่มมากขึ้นแนะนำเรียนแนะนำซื้อที่ระดับราคาเป้าหมาย ห้าบาทแปดสิบสตางค์ครับพี่วิสารครับผม
ครับฮะวันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าละครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่มาช่วงหน้ามาดูราคาน้ำมันที่ปรับลดลงเมื่อคืนนี้ลงเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เอเอกระดาษหมด
ค่ะ โอ้คุณลุงคะที่นี่อากาศดีจังเลยอะค่ะ
ไม่ต้องกลัว
ดับเบิลเอ อาจจากคันนา ทุกๆ รีมปลูกบนคันนาที่ว่างเปล่า ทุกครั้งที่ใช้เท่ากับช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยลดโลกร้อน ดับเบิลเอ
กระดาษจากคันนาค่ะ
ดี
ครับอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันก็ยังร่วงต่อนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วที่ร่วงอย่างต่อเนื่องนี่ เปิดการซื้อขายวันแรกของสัปดาห์นะครับเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเราว่าเวสเท็กซัสอินเตอร์มีเดียตนะครับลบไปอีกหนึ่งเหรียญเก้าสิบเซนต์เกือบสองเหรียญแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ห้าสิบห้าเหรียญเก้าสิบเอ็ดเซนต์นี่เป็นราคาปิดนะครับก่อนที่จะมีการซื้อขายในระบบอิเล็กทรอนิกส์ในขณะนี้ซึ่งก็ยังทรงๆตัวอยู่นะครับส่วนเบรนท์ก็ปรับลดลงด้วยเจ็ดสิบเก้าเซนต์นะครับ ก็ปิดที่หกสิบเอ็ดเหรียญหกเซนต์นะครับนี่เป็นราคาน้ำมันนะครับเรื่องของสับอุปทานที่ล้นเกินก็ยังเป็นตัวที่กดดันราคาอยู่นะครับ ส่วน ราคาประทานโทษครับมาดูที่ค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทก็เปิดที่ สามสิบสองจุดเก้าห้า นะครับก็ถือว่าเป็นระดับที่ทรงตัวนะครับจากเมื่อวานที่ก็ปิด ประมาณสามสิบ สามสิบสองจุดเก้าหกถึงสามสิบแปดนะครับก็อาจจะแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยส่วนเยนก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยครับล่าสุดนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับส่วนทองคำครับเมื่อคืนครับเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้นะครับเริ่มตั้งแต่คืนนี้ตามเวลาบ้านเราจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งก็ต้องจับตาดูครับว่าจะมีการส่งสัญญาณเรื่องดอกเบี้ยอย่างไรนักลงทุนเองต้องปรับลดพอร์ตทันทีนะครับเพราะว่าหากมีการส่งสัญญาณเรื่องขึ้นดอกเบี้ยนั้นเนี่ยราคาทองจะร่วงนะครับเพราะฉะนั้นตัดการขาดทุนก็คือลดพอร์ตเพราะฉะนั้นมีแรงเทขายในขณะนี้ทำให้ทองย่อลงมานะครับเมื่อคืนนี้ COMEX Gold นะครับปรับลดลงไป สิบสี่เหรียญแปดนะครับแต่ว่าก็ยังยืนปิดได้อยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญโดยปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด เหรียญเจ็ดสิบเซนต์นะครับไปดูราคาทองบ้านเราครับเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าเปลี่ยนแปลงราคาเบ็ดเสร็จแล้วลบไปหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำนะครับส่วนเช้าวันนี้ก็ประกาศราคาครั้งแรกแล้วครับปรับลดลงนะครับโดยอ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญห้าสิบเซนต์เงินบาท สามสิบสองบาทเก้าสิบแปด สตางค์ปรับครั้งแรกนี่ลบไปสองร้อยบาทต่อบาททองคำครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลาไปก่อน